ถ้าเราจะวิเคราะห์ Keyword นะครับ เราจะวิเคราะห์ยังไงดี ให้ผลงานของเราออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ วิธีการจริงๆมันมีหลายวิธีการมากเลย สิ่งที่คุณจะต้องเข้าใจเลย คุณจะต้องเข้าใจสิ่งนี้ครับ คุณจะต้องหา Keyword นะครับ คุณต้องหา Keyword ที่มีการแข่งขันต่ำนะครับ หรือคุณสร้างงานของคุณออกมาในสไตล์ที่มีคนต้องการ และเป็นสไตล์ที่โดดเด่นกว่าสิ่งที่มีอยู่ นั่นแหละครับ มันเชื่อมโยงกับคำที่ว่าค้นหาสูงครับ ถ้าคุณไปวิเคราะห์ Keyword นะ แล้วคุณเจอ Keyword ที่มีคนค้นหา Keyword นั้นน่ะสูง แต่คุณไปดูดีไซน์ มันมีการแข่งขันต่ำ มันมีช่องว่างของสไตล์ มันมีช่องว่างของการออกแบบ ถ้าคุณเข้าไปตรงช่องว่างตรงนั้นน่ะ แล้วคุณไปออกแบบมันลงมา โอกาสที่ตามมาคืออะไรครับ ผู้คนที่ค้นหาจะมาซื้อสินค้าของคุณครับ จะมาซื้อผลงานออกแบบของคุณ ก็เป็นอีกหนึ่ง key สำคัญ key ราคาแพงเลยนะครับ ที่ต่างชาติเขาสอนกันเลยนะ แต่คนไทยไม่มีใครสอนแบบนี้นะ ผมจะบอกเลย